นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะ เลตวานเมตังสาเมตาภาทัน ตัง อาวิคิตจิตาปาริตังพนัน โต นะ งา นะ สักเค กาเม จารุเปคิริสี คาราตาติจันดลีเคง เน เน วิมา นี ทีเประเทจะคาเมตรุนา คาหาเนคีหะ วัทุมหิขีตเตภูมาจยันโต ที วาชลทละวิสเมยคาคานทัพนา คาง ติทันตาสันติเกยังมุนิวละวจนังสัง เอ เน โท เมโสนันโต ธรรมสวนกาโล อายามพทัน นา ตา ธรรมสวนกาโล อายามพทัน ตา ธรรมสวนกาโล อายามพทัน ตา
สุนันตุ โนโตเทวะภูโตข้าแต่เทพพยดาเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านจงเสด็จลงมาสู่สโมสรสันนิบาตเนื่องด้วยวงศาคณาญาติของเจ้านาคที่ได้ลมหายตายจากไปช้านานให้ท่านมารับข่าวสารการอนุโมทนาที่พ่อนาคจะได้บรรพชาอุปสมบทกันในครั้งนี้ด้วยเถิดเนยให้ลั่นค้องขึ้นสามทีอุทัยรัตน์เสียงดีโหสักสามลาแล้วก็ญาติพี่น้องรับหิ้วดังๆนะจ๊ะ
ของของของ
มีไหม เอาพกมาด้วยเหรอ แหม
ต้องจ่ายอีกนะนายก
<laughs>
จ่ายค่าของ ช่วยหิ้วหน่อยจ้า ช่วยหิ้วหน่อยจ้า
ปีพาดบรรเลงเพลงสาธุการต้อนรับเทพยดาณกาลบัดนี้ด้วยเถิด
ลูบหลังให้ลูกทุกคนทุกท่าน ลูบลูบขึ้นลูบขึ้น เรียกขวัญให้ลูกด้วยสาธุสาธุ มีอะไรก็ว่าออกไปขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาเทพเทวาคุ้มครอง
ใครมีใบพลูสดสักเจ็ดใบขอใบพลูสดหน่อยนะลืมลืมบอกนะครับ
อ่ะ ใครช่วยไปหาใบพลูให้พ่อสักเจ็ดใบ
ประนมหัตเน นมัสเนสการเอิงเออ น้อมวันทาง เอ้ยซึ่งครูบาเอ้ยและอาจารย์เอ้ยโอ้ชาญชัย เออ เคารพคุณพระ บิดามารดอนเออเออ ขอวอนไหว เออ ห่วงลูกจังเอยดังดวงใจ เออ เออ หาใครปาน เออ เคารพคุณพระ รัตนตรัยเออ เออ น้อมใจมั่น พระนำพา ไม่พบผ่านเออ เออ ซึ่งพอยภัย เออ แล้วขอเชิญเทวัน สิบหกชั้นฟ้า ขอเชิญเทวัน สิบหกชั้นฟ้า ทั้งสิบห้าชั้นดินองค์อินพรหมยมนา เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเอ้ยทั่วภารางเอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเอ้ยทั่วภารางเอ้ยจงเสด็จลงมาเพื่ออำนวยอวยพรชัย
ลูบหลัง ลูบหลังให้ลูกนะจ้า